สวัสดี FC ทุกท่านนะคะที่รับชมทางช่อง เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะวันนี้พบกันนะคะที่ Mitsu Republic เช่นเคยนะคะกับเซลล์เอมิก้านะคะวันนี้พามาชมเจ้าตัว All New Mitsubishi Triton รุ่นนี้ Mega Cab หรือว่าเป็นในส่วนของตัว Cab นะคะซึ่ง Cab เนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 รุ่นนะคะเป็นตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปนะคะตัวท็อปเอมิก้ารีวิวไปแล้วส่วนตัวเนี้ย 629,000 บาทนะคะค่าตัวเขานะคะกับออปชันที่ให้มาวันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันจ้ะ เดี๋ยวเรามารับชมรถกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นในส่วนของตัวรถที่เป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น Active นั่นเองนะคะซึ่งเจ้าตัว Mitsubishi Triton นะคะ Mega Cab นะคะหรือว่า Cab ตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะมีจำหน่ายทั้งหมด 2 รุ่นนะคะก็คือตัวนี้นะคะที่เป็นตัว Active แล้วก็ตัว Pro นะคะซึ่งตัว Pro เนี่ยเอมิก้ารีวิวไปแล้วเนาะนะคะเดี๋ยววันนี้มาให้ชมนะคะความแตกต่างระหว่าง Pro กับ Active นะคะซึ่งตัวนี้นะคะราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 629,000 บาทเท่านั้นนะคะออปชั่นเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า อาจจะไม่ได้เท่ากับรุ่นพี่นะคะแต่เขาก็มีความพิเศษแล้วก็มีความคุ้มค่าใน ราคา 629,000 บาทเนาะนะคะพูดถึงในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก่อนนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเป็นรถเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะซึ่งรุ่นนี้ก็จะให้กำลังแรงม้าที่ 150 แรงม้านั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นในส่วนของตัวเกียร์ 6 สปีดมาแล้วด้วยนะคะสีนี้เป็นสีเปิดตัวนะคะเป็นในส่วนของตัวสีที่เป็นสีเทาดำ นะคะซึ่งตัวนี้ก็ ไม่มีออปชั่น ที่เหมือนตัวโปรก็คือกันชนท้าย นะคะในส่วนของภายนอกเนี่ยนะคะกันชนท้ายไม่มีมาจากโรงงานนะคะสปอยเลอร์ตรงนี้ไม่มีนะคะตัวโปรมีสปอยเลอร์นะคะมีไฟเบรกดวงที่3แล้วก็มีในส่วนของตัวล็อกเนาะนะตัวนี้ไม่มีนะคะฝาท้ายเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังมานะคะกันชนท้ายไม่มีมานะคะ ไฟท้ายก็ขนาดใหญ่นะคะแต่ว่าตัวถังใหญ่เนาะล้อก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อที่เป็นล้อกระทะนะคะ มือจับนะคะหรือว่าในส่วนของตัวกระจกตรงนี้เป็นสีดำหมดเลยนะคะเป็นสีดำ เนี่ยค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีดำไม่มีไฟเลี้ยวนะคะเห็นไหมไฟเลี้ยวปิ๊บปิ๊บจะมาอยู่ตรงนี้นะคะส่วนมือจับก็จะเป็นสีดำนะคะไม่ได้เป็นในส่วนของสีเดียวกันกับตัวรถแต่อย่างใดเนาะนะคะไฟหน้า ก็เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนธรรมดานะคะไฟ ฉุกเฉินนะคะไฟเลี้ยวไฟหรี่นะคะรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเป็นนี้นะคะกระจังหน้าก็ต่างกันนะคะกระจังหน้าจะไม่ใช่ในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เป็น สีที่เป็น ถ้าเป็นตัวนั้นมันจะเป็นดำเงา มันจะเป็น ไม่ใช่แบบพลาสติกอะ่ะ มันจะเป็นเหมือน ตัวกระจังหน้ามันไม่ใช่แบบพลาสติกแบบนี้แล้วกันเนาะนะคะ อันนี้คือความแตกต่างนะ อันนี้กระจังหน้าเป็นในส่วนของตัวแบบพลาสติกสีดำเงาสีดำด้านเนี่ยค่ะ นะคะ <coughs> ไฟตัดหมอกไม่ได้มีมาจากโรงงาน แล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะคะ ภายในก็มีในส่วนของตัวหน้าจอมาจากโรงงานแล้วนะคะ ซึ่งหน้าจอ 10.1 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มีในส่วนของตัว หน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่นะคะ มาตรวัดยังเป็นในส่วนของแบบเดิมอยู่นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ มีช่องเสียบสาย USB Type A Type C นะคะ แอร์ตรงนี้มีฮีเตอร์ด้วยนะคะ รุ่นนี้มีในส่วนของตัว Airbag ทั้งหมด 3 ลูกนะคะ เบาะก็อย่างที่เห็นนะคะ มีที่วางแก้ว มีที่พักแขนนะคะ ตรงนี้ให้นะคะ แคปก็จะเป็นในส่วนของตัวแคปเปิดได้นะครับ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อเมกาเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ